จะมาพูดถึง การ ตั้ง Design Rule Design Rule คืออะไร Design Rule ก็คือเป็นกฎของการออกแบบครับ เราต้องตั้งอะไรมั่ง อย่างเช่นตั้งแบบ เป็น pad via นี่มันเป็น minimum maximum เท่าไหร่ เราต้องตั้งนะครับ ถ้าเราจะไปผลิตโรงงานไหนเราก็ ดูของโรงงานนั้นมา อย่างเช่นผมผลิตที่ เจ แอล ซี พี ซี บี ครับ เรา ค้นที่เราไปค้นใน Google ว่าอ่าตามนี้เลยครับ แล้วก็ <coughs> เข้าถึงเว็บ เจ แอล ซี พี ซี บี ครับ มากดมาแล้วก็ จะเห็นหน้านี้นะครับ เว็บนี้จะบอกทุกอย่างเลยว่าเราต้องตั้งขนาดอะไรมั่ง อย่างเช่นนี่ เอฟ อาร์ โฟร์ คือ พี ซี บี ที่เราจะทำเป็นปกติเลย ก็จะมีบอก เรากำหนดเท่าไหร่ มันผลิตได้เท่าไหร่ maximum minimum แล้วก็อันนี้เป็น รูเจาะครับ อ่า เป็น minimum ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร แล้วก็ maximum ที่ หกจุดสาม มิลลิเมตร ก็คืออันนี้มันจะมีบอกได้สำหรับ หนึ่ง layer สอง layer หรือ multi layer ครับ มากกว่า มากกว่า สอง ที่ ที่น่าสนใจก็คือเป็น via ครับ via นี่เราต้องตั้งก็คือ เป็น สมมติเราใช้สอง layer นะครับ เป็น ศูนย์จุดห้า คือเป็น hole size แล้วก็เป็น ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสองห้า เป็น via diameter ครับ <coughs> ก็คือเป็นถ้ารูตรงกลางเนี่ยก็คือเป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วก็ด้านนอกเนี่ย diameter คือเส้นผ่านศูนย์กลางครับ ศูนย์จุดสองห้า หลักๆก็มีประมาณนี้ที่เราจะตั้ง อันนี้ก็เป็นระยะห่างระหว่าง เวียทั้งสองอัน ก็ต้องตั้งด้วยนะครับ ห้าม ห้ามน้อยกว่าเลขที่เขาระบุไว้ แล้วนี่ก็คือเป็น เป็นระยะห่างของเส้น ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ มาดูในเว็บนี้ได้ ในส่วนของการตั้งนะครับ อ่า เริ่มจากหน้า Design พี ซี บี ครับ กดมาที่ Design แล้วก็ Design Rule ตรงนี้ครับ Design Rule ส่วนมากผมจะตั้งนี่ครับ อ่า via via size อันนี้ก็ ตั้งครับ ใช้หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ อันนี้จะตั้งเป็น ศูนย์จุดสี่แปด ที่ใช้ปกติ อันนี้ก็จะตั้งเป็น โอเค อันนี้ via size ที่ผมตั้งนะครับ แล้วก็เป็น ตัวนี้ครับ นี่มาเป็น direct หมดเลยนะครับ ผมตั้ง ในส่วนผมก็เป็นตามนี้กด apply ไปเลย แล้วก็กด confirm ไป อันนี้คือตั้งเรียบร้อยแล้ว เวลาเราวาดก็ เราไม่ต้องกังวลว่าเส้นเราจะไม่ได้ตามมาตรฐานของโรงงานเขาครับ